นี่คือเรื่องราวของผมก่อนที่จะกลายเป็น hunter ที่แข็งแกร่งที่สุด สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Roblox Arise Crossover จากมือใหม่ให้กลายเป็น hunter ที่แข็งแรงที่สุดกัน โดยตัวเกมนี้จะเป็นแนวอัปเกรดและพัฒนาตัวละคร ซึ่งจะมีระบบต่างๆที่น่าสนใจหลายอย่าง ตั้งแต่เงาที่เราเนี่ยจะสามารถนำไปต่อสู้กับ monster ได้ และยังสามารถนำ monster ที่โดนจัดการแล้วเนี่ยมากลายเป็นลูกน้องของเราในการต่อสู้ได้อีกด้วย อาวุธคู่กายที่จะช่วยโจมตีศัตรู ระบบอัพ status ตัวละครให้เก่งขึ้นในเฉพาะทางต่างๆ สัตว์ขี่เรือและระบบอื่นๆอีกมากมาย ที่จะช่วยให้กับตัวละครเรานั้นเก่งขึ้น ซึ่งเราจะต้องค่อยๆอัพเลเวลตัวละครให้กลายเป็น Hunter Rank M บวกที่เป็นระดับสูงสุดใน patch ปัจจุบันของเกมเกมนี้ การเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ลำบากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใน อี พี ต่อๆไปกันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ โดยในการเล่นเกม Arise Crossover ในช่วงต้นเกมนั้นนะ patch ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามือใหม่เนี่ยเล่นกันได้ง่ายมากๆเลย เนื่องจากว่าเกมเนี่ยได้อัปเดตระบบของ quest ที่จะคอยไกด์แนวทางในการเล่นให้กับมือใหม่ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปทีละขั้นตอนเรื่อยๆ แถมยังมีของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่จะแจกในแต่ละ quest เงินสดเพชรผงรีออปชั่นต่างๆ ตัวทองที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครมากมายอีกด้วย ซึ่งเมื่อเราเริ่มเกมในการเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะไม่มีอะไรเลย ยกเว้นมือเปล่าที่จะต้องใช้ในการต่อสู้ ซึ่งเราเนี่ยต้องเดินออกมาต่อสู้กับ monster ตัวแรกเนี่ยให้ได้สำเร็จ โดยการที่เรานั้นจะต้องทำการคลิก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 เพื่อที่จะโจมตี monster ตัวนั้น โดย monster ตัวนั้นเนี่ยจะมีเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่เราเนี่ยโจมตีเข้าแค่ครั้งละ หนึ่ง หน่วยเท่านั้น เราจะต้องต่อย monster ตัวแรกเนี่ยให้ตายภายใน หนึ่งร้อย ครั้ง หลังจากที่เราเนี่ยจัดการกับ monster ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเนี่ยยังสามารถทำการสกัดเงา monster ตัวนั้นเพื่อที่จะมาเป็นลูกน้องที่จะคอยช่วยในเรื่องของการต่อสู้ให้กับเราได้ โดยเงาแต่ละตัวนั้นก็จะมีระดับที่แตกต่างกันไปด้วย ซึ่งเงาแต่ละระดับนั้นก็จะมีทั้งหมด เก้า ระดับ จะมีตั้งแต่ rank E rank D rank C rank B rank A rank S rank เอส เอส rank G แล้วก็ rank N ในปัจจุบัน โดยเงาที่มีระดับที่สูงขึ้นนั้นจะยิ่งทำให้ damage ของเงานั้นแรงขึ้นมาก และยังมีการ up level ที่สูงขึ้นตามขีดจำกัดของเงาแต่ละตัวอีกด้วย นอกจากนี้เองภายในเกมนั้นจะยังมีเกาะต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่ง monster ในเกาะหลังๆนั้นจะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า monster ในเกาะแรกๆ และในบางครั้งเองเนี่ยถึงแม้ว่าเงาเนี่ยเราอาจจะมี rank ที่สูงกว่าใน monster ที่อยู่ในเกาะหลังๆ แต่ monster ในเกาะหลังๆเนี่ยในบางครั้งเองเนี่ย damage ก็อาจจะแรงกว่า monster เกาะแรกๆที่มี rank สูงกว่าด้วยก็ได้เช่นกันนะฮะซึ่งตอนช่วงแรกเนี่ยผมจะค่อยๆจัดการ monster ไปทีละตัวเรื่อยๆ ค่อยๆทำการสกัดเงา monster ให้ครบสี่ตัว เพื่อที่จะช่วยในการต่อสู้ทำ quest ให้เสร็จไปทีละ quest จนสามารถดำเนิน quest ไปจนถึง quest สุดท้ายของเกาะนี้ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องค่อยๆตี monster ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตัวของดงซู กอนฮี แบ็กยุนโฮ ชเวจองอิน โทมัสอังเดร และคากันกัน กว่าจะเก็บได้ครบในช่วงแรกเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเล่นเอาลำบากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่า monster ในช่วงแรกเนี่ยจะค่อนข้างตีเบามากๆ และพอมาถึงในช่วงสุดท้ายของ quest ตอนที่ผมเนี่ยได้ทำการโจมตีกับคากันกันอยู่ และเป็น monster ที่เป็นตัวใหญ่ด้วย ผมเนี่ยได้สกัดเงาจาก monster ตัวนี้เป็น rank D ได้ ซึ่งเป็นเงาที่มีระดับสูงกว่า rank E ที่ผ่านมาตอนที่เล่นในช่วงแรกเนาะก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า และมีการ up level ได้สูงกว่าอีกด้วย ผมจึงเก็บเงาจาก monster ตัวนี้ให้ครบสี่ตัว แล้วก็ถือว่านานเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสกัดค่อนข้างที่จะยากมากๆเลย พอจัดการเสร็จอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยรวมถึง quest แล้วเนี่ยเราก็จะไปกันต่อในเกาะที่สองกันเลย ในการเดินทางไปยังเกาะถัดไปของเกมนี้นั้นจำเป็นต้องมีเรือในการเดินทาง แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ เพราะเราเนี่ยสามารถว่ายน้ำไปเองได้ แต่กว่าจะถึงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะช้าหน่อย ซึ่ง เอ็น พี ซี ที่ขายเรือเนี่ยก็จะอยู่ที่ท่าเรือของแต่ละเกาะ ในช่วงของเกาะแรกๆเนี่ยจะมีเรือขายอยู่ตั้งแต่ราคา สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ ห้าร้อย เพชร ในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะยังมีเพชรไม่มากพอ จึงซื้อเรือได้แค่ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ในการใช้งานไปก่อน แล้วเดินทางไปต่อยังเกาะที่สอง เป็นเกาะรูปใบไม้ แล้วก็มีไฟนะครับผม มันเป็นหมู่บ้านของโคโนฮะจากเรื่องนารูโตะนั่นเอง โดยวิธีการเดินทางไปเกาะต่างๆนั้นก็ง่ายมากๆ ขอแค่สังเกตสัญลักษณ์ของไอคอนแต่ละเกาะนะครับผมเราก็จะไปได้โดยที่ไม่หลงทางแล้ว บนเกาะหมู่บ้านโคโนฮะนั้นจะมี monster อยู่ สาม ตัวได้แก่โอโรจิมารุซากุระ แล้วก็อิทาจิ ที่เราจะสามารถสกัดเงาได้ แล้วก็ยังมี quest ที่เราจะต้องจัดการกับตัวละครเหล่านั้นอีกเช่นเคย เพื่อที่จะได้ของรางวัลที่เพิ่มมากขึ้น และยังสามารถอัพเลเวลของเงาให้สูงขึ้น โดยการอัพเลเวลของเงาของเกมนี้นั้นจะทำได้โดย เราจะต้องใช้เงานั้นๆเนี่ยออกไปโจมตีกับคู่ต่อสู้ และสร้าง damage ให้อีกฝ่ายเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของ monster ตัวนั้นๆที่มีอยู่ จะทำให้เงาตัวนั้นเนี่ยจะได้รับค่าประสบการณ์ แต่ถ้าโจมตีได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ และยังไม่มีการหาร อี เอ็กซ์ พี อีกด้วย ซึ่งเงาแต่ละตัวนั้นสร้าง damage ได้เท่าไหร่ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นเท่านั้น ถ้าหากว่ามีเงาตัวไหนที่มีเลเวลน้อยแล้วก็โจมตีน้อยหน่อยเนี่ย ก็อาจจะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าตัวของเงาที่โจมตีได้แรงๆนะครับผม และทุกครั้งที่เราเนี่ยได้เงามาใหม่นะฮะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเลเวลให้กับเงาใหม่ในทุกๆครั้ง เพราะว่าเงาเนี่ยมันอาจจะโผล่มาเป็นเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลสิบ ยี่สิบ ก็ได้เนาะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะต้องวนไปเกาะแรกๆเพื่อที่จะเก็บเลเวลให้กับเงาตัวใหม่ของเรา เพื่อนำมาต่อสู้ในแผนที่ปัจจุบันนั่นเอง ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังทำ quest อยู่บนหมู่บ้านโคโนฮะ ก็ได้เกิดเหตุการณ์มดบุกที่เกาะเชจู ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะสามารถไปฟาร์มเงาสุดแกร่งจากทหารมด ราชินีมด แล้วก็ตัวของเบรุได้นะฮะ โดยในทุกๆ สิบห้า นาทีของแต่ละชั่วโมงนั้น ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีเกาะพิเศษที่มี monster อย่างที่บอกไปตะกี้นั่นแหละ ออกมาให้เราจัดการที่เกาะเชจูด้วย โดยจะมีเวลาให้เราเข้าร่วมกิจกรรมเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ในตอนนี้นั้นตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับตัวของราชินีมดแล้วก็เบรุ แต่เราเองเนี่ยก็ยังสามารถไปหาเงาใหม่ๆ ที่เก่งขึ้นได้ในเกาะนี้นั่นก็คือตัวของมดงาน โดยตัวมดงานในแต่ละตัวบนเกาะนี้นั้นจะมีเกรดของเงาที่ไม่เท่ากัน และมีตั้งแต่ rank E ไปจนถึง rank S กันเลยทีเดียว โดยการที่เราจะรู้ได้ว่ามดตัวไหนจะมี rank อะไรนั้น จะมีวิธีสังเกตจากเลือดของมดนั้นๆอยู่ตามนี้เลย rank E จะมีเลือดที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ลงไป rank D จะมีเลือดสูงกว่า ห้าแสน ขึ้นไป rank C จะมีเลือด หนึ่ง เอ็ม ขึ้นไป rank B จะมีเลือด หนึ่งร้อย เอ็ม ขึ้นไป rank A จะมีเลือด สิบ เอ็ม ขึ้นไป แล้วก็ rank S จะมีเลือด สิบ ที ขึ้นไป นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเรามีเงาของ monster ตัวนั้นๆตั้งแต่ rank E จนถึง rank S แล้วเนี่ยเรายังสามารถนำเงาของ monster นั้นๆมาทำการหลอมรวมกันให้กลายเป็นเงา rank เอส เอส ได้อีกด้วย แต่ตอนนี้ส่วนตัวนั้นผมยังสู้ไหวแค่ rank C เท่านั้น เราเลยต้องมาตามหามดที่อยู่ใน rank C ให้ครบสี่ตัวก่อน เพื่อนำไปช่วยสู้ในการต่อสู้จนกว่าเราเนี่ยจะเก่งมากขึ้น ได้เงามาใหม่ก็ต้องเก็บเลเวลใหม่ ก่อนที่จะทำ quest เกาะนี้ให้เสร็จ และเดินทางกันไปต่อที่เกาะที่สาม หลังจากที่เราเคลียร์ quest เสร็จในเกาะที่สองเกาะโคโนฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาต่อกันที่เกาะที่สามเกาะดำจะเป็นเกาะที่มีหิมะปกคลุมทั่วเกาะจากเรื่องวันพีซนั่นเองบนเกาะนี้เนี่ยจะมีตัวละครอีกสามตัวที่เราเนี่ยสามารถสกัดเงาได้ได้แก่อารองเอเนลคิซารุซึ่งผมเนี่ยก็ได้มาทำ quest ตามลำดับอีกตามเคยและในระหว่างที่ทำ quest ของเกาะนี้นั้นก็ได้มีมดบุกเกาะเช่นเคยและคราวนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยก็เก่งมากพอที่ต่อสู้กับมดที่สามารถสกัดเงา rank B ไหวแล้วผมจึงต้องรีบไปจัดการกับมดเหล่านั้นเพื่อตามหาเงาสุดแกร่งใหม่อีกทั้งหมดสี่ตัวไล่เก็บเรื่อยๆจนครบก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเหมือนกันและแน่นอนว่าเมื่อเราได้เงาตัวใหม่เราก็ต้องเก็บเลเวลใหม่ให้กับเงาตัวนั้นอีกจนวนมาถึงเกาะปัจจุบันและมด rank B ในชุดใหม่ของเรานั้นก็แข็งแกร่งขึ้นกว่ามด rank C ในชุดก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากทำให้การทำ quest ของเกาะนี้เนี่ยของเราค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นมากๆในระหว่างนั้นเองที่กำลังฟาร์มอยู่ก็ได้มี gate ปรากฏขึ้นอยู่บนเกาะเกาะนี้และเป็น gate ที่มี rank S ด้วยที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเพื่อจัดการกับ monster ภายใน dungeon จะสามารถสกัดเงาแล้วก็ monster จากในนั้นได้โดยเงาที่ได้จาก dungeon นั้นๆก็จะขึ้นอยู่กับ rank ของ gate นั้นๆอีกด้วยพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับผมเพราะ gate ที่ปรากฏอยู่บนเกาะเนี่ยจะมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงมากทำให้เลือดของ monster นั้นจะค่อนข้างเยอะแล้วอึดมากๆซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้เข้าไปใน gate นี้เพื่อที่จะคาดหวังว่าจะได้เงาของ rank S มาครอบครอง แต่พอลองเข้าไปฟาร์มจริงๆแล้วเนี่ยมอนในนั้นมี เอช พี ที่สูงมากๆจนสู้ไม่ค่อยจะไหวจะมีเพียงแค่อารองเท่านั้นที่พอจะจัดการได้และผมก็ได้จัดการอารองไปทั้งหมดสามตัวแต่ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากๆเพราะว่าการสกัดเงาของอารองเนี่ยไม่สามารถสกัดได้เลยแม้แต่ตัวเดียวส่วน monster ตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอเนลหรือคิซารุเองเนี่ยผมก็ตีแทบจะไม่เข้าเลยใช้เวลาในการตีเยอะมากผมก็เลยตัดใจจากการลง gate rank S อันนี้ไปก่อนแล้วก็ไปพัฒนาเงาของมดที่เป็น rank B ต่อคาดหวังว่าถ้าหากมี gate rank S ในรอบถัดไปก็คงจะสามารถสู้ได้ง่ายขึ้นกว่านี้ เคลียร์ quest เกาะดำเสร็จก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องเดินทางมายังเกาะที่สี่ซึ่งจะเป็นเกาะของเมืองคาราคุระจากเรื่องบลีชเทพมรณะบนเกาะนี้เนี่ยก็มี monster อีกสามประเภทเช่นเคยได้แก่อิชิดะอุริวคุจิกิเบียคุยะและอาบาไรเรนจิบนเกาะนี้นั้นต้องบอกตามตรงว่ามดงาน rank B ของเราเนี่ยถึงแม้ว่าเลเวลเราเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วก็ตามแต่ก็เริ่มที่จะเก่งไม่พอที่จะจัดการกับ monster บนเกาะนี้ได้ง่ายๆแล้วใช้เวลาในการจัดการ monster บนเกาะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรหน่อย ผมเลยใช้เวลาในตรงนี้เนี่ยในการทำ quest บนเกาะนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะรอมดในการบุกครั้งถัดไป และจะไปตามหามดของ rank A ต่อกันในเกาะเชจู อันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะซวยจริงๆ เพราะว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็ไม่มีตัวของ gate เกิดที่ตัวของ dungeon level น้อยๆเลย หรือว่าเกาะที่มันมีเลเวลต่ำๆเลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปหาเงาที่มีระดับสูงกว่านี้จาก dungeon level ต่ำๆได้ ทั้งที่ในแต่ละชั่วโมงนั้น gate จะเกิดทั้งหมด สี่ ครั้งต่อหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำจนผมเนี่ยต้องกลับไปหามด rank A กันต่อ แต่ในรอบนี้เองเนี่ยก็หาไม่ง่ายเลยนะครับผมเพราะว่ามดแต่ละตัวเนี่ยเลือดเองก็เยอะขึ้นมากๆ กว่าจะตีให้จบแต่ละตัวเนี่ยแถมเงายิ่ง rank สูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งสกัดยากมากขึ้นเท่านั้นด้วยทำให้ในรอบนี้เนี่ยผมได้มด rank A ที่เป็นเงาเนี่ยมาเพียงแค่ สาม ตัวเท่านั้น หลังจากได้เงามาใหม่ก็ต้องกลับไปเก็บเลเวลให้กับมดเหล่านี้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาทำ quest ของเกาะนี้กว่าจะเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควร นานจนเกาะเชจูเนี่ยเปิดใหม่ให้เราไปล่ามดได้อีกครั้ง และผมก็เก็บมด rank A ได้จนครบ สี่ ตัว และกลับมาทำ quest จนเสร็จ พร้อมที่จะไปยังเกาะถัดไป เดินทางมายังเกาะที่ ห้า เกาะเวทมนต์จากเรื่อง Black Clover บนเกาะนี้เองเนี่ยก็มี monster สาม ประเภทเช่นเคย ก็จะมีตัวของลัก โนเอล แล้วก็ยูโน่ บอกเลยว่าบนเกาะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆ ตอนทำ quest ของลักนั้นยังไม่ช้าเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีมด rank A ที่เลเวลตันแล้วก็ตาม แต่พอถึงของตัวของโนเอลเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว่าจะจบแต่ละตัวเนี่ยนานเอาเรื่องมากๆ กว่าจะเสร็จ quest นั่งหลับไป สองสาม รอบ ซึ่งค่อนข้างที่จะทรมานมากๆเลย แต่พอหลังจากเสร็จ quest ของโนเอลแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นไปในอีกระดับเลย เพราะว่าใน quest นั้นเนี่ยให้เงินกับเราเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เยอะมากพอที่จะซื้ออาวุธที่ดีที่สุดของบนเกาะนี้เนี่ยได้ทั้งหมด สาม ชิ้น และผมเองเนี่ยก็จัดการซื้อ item ตรงนี้เนี่ยมาทั้งหมด สาม อันเลย แล้วเดินเข้าไปสู่สมาคมฮีโร่ พร้อมเดินเข้าไปอัพขั้นอาวุธให้กลายเป็นในระดับถัดไป แถม option กับอาวุธตรงนี้เนี่ยให้ตีแรงขึ้นมากๆอีก เจ็ดถึงแปด เท่ากันเลยทีเดียว บอกเลยว่า damage เนี่ยแรงกว่ามด rank A ของเราซะอีก และในตอนนี้เนี่ยเรานั้นก็แข็งแกร่งมากพอที่จะมี damage ในการฟาร์มหาตัวของเงามด rank S แล้ว จากตอนแรกที่เรานั้นแทบจะจัดการมด rank S ไม่ได้เลย ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะจัดการแล้วก็สกัดเงามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการรอนะครับผมจนกว่าจะถึงเกาะเชจูในรอบจัดไป เพื่อที่เราเนี่ยจะไปตามหามด rank S กัน ระหว่างที่ผมกำลังรอเกาะเชจูในการหามด rank S ในรอบถัดไปนั้น มันก็มีเวลาที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องทำการอัพ rank Hunter ของเราแล้ว ซึ่งการอัพ rank Hunter ของตัวละครตัวหลักเรานั้น จะสามารถทำได้ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปที่สมาคมผู้ปลูกพลังที่อยู่บนเกาะแรกหรือเราเนี่ยจะเดินเข้าไปที่เครื่องบินที่เป็นจุด save แล้วกดตัว อาร์ ก็จะ warp ไปได้ด้วยเช่นกัน ภายในอาคารนั้นจะมีห้องในการทดสอบในการปลุกพลังอยู่ โดยการปลุกพลังนั้นอาจจะไม่ได้ยาก แต่ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าต้องลุย dungeon ที่มีถึง ยี่สิบเอ็ด ห้อง ในแต่ละห้องนั้นก็มี monster ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ทำให้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับอาวุธใหม่ที่สามารถทำการจัดการ monster ได้ในครั้งเดียวในการทำ quest ปลุกพลัง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ ซึ่งมันง่ายกว่าในการใช้เงาออกไปโจมตี เพราะเราสามารถวิ่งแล้วก็ตีได้เรื่อยๆอย่างรวดเร็ว จัดการ monster ไปทีละตัว ทำให้การปลุกพลังของเราในแต่ละรอบนั้นใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น และผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาจาก Hunter ไม่มี rank เลย กลายเป็น rank E และกลายเป็น rank D rank C rank B ไปในที่สุด หลังจากกลายเป็น Hunter rank B แล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวละครของผมเนี่ยอัปเกรดในเรื่องของ damage จากการโจมตีด้วยอาวุธ และการโจมตีด้วยเงาเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียว จนทำให้ผมเนี่ยเก่งมากพอที่จะตามหามดเงา rank S เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น จนถึงตอนนี้เนี่ยก็คงจะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการกับมด rank S เพื่อที่จะหาเงาแล้วนะครับผม แต่ในแต่ละรอบนั้นการหาเงามด rank S เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเหมือนกันหนึ่งเลยเนี่ยมดเงา rank S จะออกค่อนข้างที่จะน้อย สอง การสกัดเงาของ rank S เนี่ยจะค่อนข้างที่จะยากกว่า rank ต่ำๆทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าดวงผมค่อนข้างที่จะดีด้วยทำให้ผมเนี่ยสามารถตามหามด rank S เนี่ยได้ถึง สอง ตัวเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าโชคดีกันมากๆ เมื่อเราได้มด rank S มาทั้งหมด สอง ตัวแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องนำกลับไปเก็บเลเวลใหม่เพื่อที่จะนำมาทำ quest ต่อใช่ไหม แต่รอบนี้เนี่ยผมไม่เก็บเลเวลแล้ว ผมเนี่ยรีบเข้าไปหาสมาคมผู้ปลุกพลัง เพื่อเดินไปหา เอ็น พี ซี Shadow Upgrade แล้วนำมดทุกตัวที่เป็นตั้งแต่ rank E จนถึง rank S เนี่ยนำมาผสมเป็นมดระดับ เอส เอส ซึ่งผมเนี่ยก็จะมี เอส เอส เป็นครั้งแรก และมันค่อนข้างที่จะทำง่ายมากๆ เพราะใช้เพชรเพียงแค่ไม่กี่ M เท่านั้น และในที่สุดผมก็ได้เงามด rank เอส เอส มาสักที แถมได้พร้อมกัน สอง ตัวอีกด้วย ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเก่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว และพร้อมที่จะไปทำ quest ตะลุยในเกาะถัดๆไป เพื่อที่จะหาตัวละคร rank S ตัวอื่นๆ เพิ่มเติมอีกด้วยใน อี พี ถัดๆไป ถ้าหากใครอยากจะรู้ว่ามด rank S เนี่ยจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันต่อใน อี พี ที่สอง แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันไว้เยอะๆด้วยนะฮะ